สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับบันทึกการสร้างไม้บอนไซในรูปแบบของบอนไซลูกทุ่งประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับก็ได้พาเอา บอนไซไม้สร้างหมากเล็กหมากน้อยไซส์ใหญ่ๆต้นนี้นะครับมาทำบันทึกกันนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งรหัสให้เขา เป็น XL 002 นะครับไม้ต้นนี้นะครับ ได้มา เริ่มต้นสร้างหมายถึงเอามาลงกระถางเลี้ยง นะครับเมื่อประมาณปลายปี 2565 นะครับพฤศจิกายน 2565 ซึ่งก็นับถึงวันนี้ นะฮะก็ประมาณ 2 ปีกับอีก 3 เดือนนะครับ2 ปี 3 เดือนสำหรับคลิปแรกนี้นะครับก็จะพาพี่น้องมาดูโครงสร้างนะครับของเขาส่วนทรงองค์เอวเขานะครับแล้วก็ส่วนต่างๆที่ได้มาหลังจากเอามาลงเลี้ยงในระยะเวลา 2 ปีกับอีก 3 เดือนนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับผม เริ่มจากฐานล่างนะครับ สันรากก็เป็นในรูปแบบของหมากเล็กหมากน้อยนะครับอายุเขาได้เขาก็จะมีความเก่าแก่ความเก่าของเขานะครับ สังเกตนะครับลำต้นขึ้นมาเอี้ยวตรงนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะสร้างเป็นกิ่งแรกนี่เป็นกิ่งขวา นะครับซึ่งกิ่งนี้ได้จากการร้อยกิ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับขึ้นมา สังเกตครับ ถือว่าเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของลำนี้นะครับที่ผมจะสร้างยอดเนี่ย ผมก็ มันติดมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับนี่ส่วนกิ่งนี้ มาเลี้ยงเอา ทีหลังอีกนะครับเลี้ยงเอาเป็นกิ่งซ้ายนะครับกิ่งที่สอง ส่วนตรงนี้ก็มาได้กิ่งหลัง มาเลี้ยงกิ่งหลังอีกนะครับ แล้วก็เลี้ยง ลำต้นส่วนยอดนะครับ ยิงมาข้างหน้ามาเขียงซะแล้วก็สร้างยอดซึ่ง ขนาดผมคิดว่ามันได้แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะเขียงซะ นะครับได้กิ่งมา ค่อยวางตำแหน่งกิ่งหน้าอีกทีหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเป็นกิ่งนี้นะครับน่าจะเป็นกิ่งนี้ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไปดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นซากนะครับ นึกย้อนไปนะครับเป็นอะไรที่ปวดหัวมากนะครับ ในขั้นตอนที่จะมาเลือกว่า จะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าไม้ดีนะครับแต่ สาเหตุที่เลือกด้านนี้เป็นด้านหลังด้านตรงข้ามเป็นด้านหน้าเพราะว่า ด้านนี้มันมีดีอยู่คือมีซากเห็นซากนะครับ เห็นซากชัดเจนแต่ว่าสันรากด้านหน้าเนี่ย สันรากข้างหน้าเนี่ยจะสวยกว่านะครับซึ่งตอนนี้ผมหมกไว้อยู่ หมกไว้อยู่นะครับยังไม่เห็น ผมก็เลยเลือก ที่จะเอาด้านนี้เป็นด้านหลังเอาด้านตรงข้ามเป็นด้านหน้านะครับ เนี่ยสังเกตครับที่อยากให้พี่น้องดู กิ่งเจาะร้อยนะครับมาเจาะร้อยตรงนี้เจาะแล้วก็ร้อยกิ่งเข้าไปนะครับก็ประมาณ2 ปีนะครับ2 ปี ร้อยก็ ติดแท้แน่นอนนะครับติดแท้แน่นอน มันย้อนแสงนะครับ มันย้ายไม่ได้ หาตำแหน่งทำไม่ได้นะครับก็เอาตามสภาพนะครับ น่าจะพอเห็นกันอยู่ติดแท้แน่นอนนะครับแต่ว่าผมว่าจะไม่ตัดออก เพราะอะไรครับเพราะ เจตนาจะเหลือไว้แบบนี้ให้ เพื่อนๆให้พี่น้องเรานะครับที่มีโอกาสได้มาดูมาชมกัน จะได้เห็นภาพว่าอ๋อ การร้อยกิ่งมันเป็นแบบนี้นะครับ ให้ได้รู้ว่า อันนี้กิ่งร้อยนะประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคครับอันนี้คือด้านหลังไม้ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะ สิ่งที่ต้องทำกับเขานะครับก็คือ ผมจะมาตัดทด เพื่อสร้างกิ่งแขนงนะครับตัดทดกิ่งนี้ กิ่งหนึ่งกิ่งขวานะครับ แล้วก็ เขียงยอดเพื่อสร้างกิ่งหน้า เขียงลำต้นส่วนยอดเพื่อ สร้างกิ่งหน้าแล้วก็ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ โอเคครับ ครับขั้นตอนแรกผมจะมาตัดทด กิ่งขวาก่อนนะครับเพราะขนาดเต้ากิ่งเขาได้แล้วนะครับ ดูตามสัดส่วนเขาได้แล้วนะครับผมก็จะตัด กับตำแหน่งดีๆ โอเค มาดูกันครับ ผมออกแบบไว้นะครับ กิ่งแขนงแรกนี่ของกิ่งหนึ่งนี่ของกิ่งขวานี่ จะเป็นกิ่งนี้นะครับแต่โดยขนาดของมันมันใหญ่เกินไปผมก็คงต้องตัดออกเพื่อที่จะรอให้มันแตกใหม่นะครับส่วนกิ่งนี้จะเป็นกิ่งเมนนะครับกิ่งเมน มุมองศาก็ยังไม่ได้ นะครับก็คงต้องตัดออกรอให้แตกใหม่นะครับส่วนนี้ก็จะทาน้ำยา ทาแผลไว้นะครับ โอเคครับ ตัดออกก่อนครับ รอเขาแตกใหม่ ส่วนกิ่งที่จะสร้างเป็นกิ่งเมน องศามันไม่ได้มันองศามันกลางเกินไปนะครับผมจะตัดออกมันมีตาอยู่นะครับมีตาอยู่ ยังไงมันก็ต้องแตกครับหมากเล็กหมากน้อยนี่แตกแน่นอน ครับ ในส่วนของ ลำต้นส่วนยอดที่ว่าจะเขียง ขากล้องผมยาวไม่พอนะครับก็เลยเอาเป็นมุมเงยเลย ก็จะ อันนี้เป็นกิ่งหน้าอยู่แล้ว ตัดเลยครับ ปั๊บ ออกมาประมาณนี้ นะครับ ขวาได้แล้ว ซ้ายได้แล้ว นะครับหลังได้แล้ว ต่อไป ผมจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหน้า แต่มันเป็นกิ่งแกนๆยังไงไม่รู้ ไม่เป็นไรรอใหม่ตัดออก มีคู่ตาอยู่ตรงนี้คู่หนึ่ง จะตัดชิดเลยชิดเลยไหมไม่เอา เผื่อไว้ก่อนนะครับ ส่วนกิ่งข้างหลังเนี่ย ผมจะสร้างเป็นลำต้น สร้างเป็นยอดขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันไม่มีตาเลย แล้วก็เป็นกิ่งแกนๆด้วย ตัดออกก่อนรอแตกใหม่ ส่วนตัวนี้คงไม่เกี่ยว เป็นส่วนเกินแล้วก็จะตัดทิ้งซะ ประมาณนี้แหละ กล้าได้กล้าเสียกล้า <coughs> นี่ ตัดออกแล้วก็แล้วตัว <laughs> โอเคครับ ครับสำหรับคลิปแรกของ เจ้า XL 002 หมากเล็กหมากน้อย ตัวนี้นะครับก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเรามาติดตามกันดูว่า ท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ